จำคุกในเรือนจำสุขภาวะ พบความสงบด้วยโยคะ
ให้เป็นระเบียบนะครับ แถวต้องตรงนะครับ
การลงโทษผู้กระทำผิดทางอาญาด้วยการจำคุก มีเป้าหมายเพื่อจำกัดอิสรภาพทางกายของบุคคล ให้อยู่ในเรือนจำตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด แต่ในทางปฏิบัติ การถูกจำคุกเชื่อมโยงไปถึงการถูกควบคุมการใช้ชีวิตอย่างเข้มงวดในทุกๆด้าน เรือนจำมีการกำหนดตารางเวลาให้ผู้ต้องขังทำสิ่งต่างๆในแต่ละวันอย่างเคร่งครัด ผู้ต้องขังต้องประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งและระมัดระวังที่จะกระทำสิ่งต่างๆภายในกรอบกฎเกณฑ์กติกา เสมือนว่าถูกจับจ้องตรวจตราอยู่ตลอดเวลา ผู้ต้องขังมีแนวโน้มที่จะมีความเครียด วิตกกังวล บางคนจมอยู่กับความทุกข์ ลงโทษตัวเอง สูญเสียความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับตัวเอง ไม่เป็นตัวของตัวเอง การถูกจำคุกจึงเป็นสภาวะที่ไม่เพียงแต่ปราศจากอิสรภาพทางกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการจองจำความคิด จิตใจของบุคคลด้วย การอยู่ในเรือนจำเป็นสภาวะที่บุคคลต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมาน ซึ่งยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจ และการจำคุกอาจเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินกว่าที่กฎหมายตั้งใจจะให้เป็น โครงการเรือนจำสุขภาวะได้ดำเนินการผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย แต่ด้วยหลักคิดเดียวกันคือ การสร้างวิถีการดำรงชีวิตที่ส่งเสริมสุขภาวะทั้งทางร่างกายและจิตใจ ด้วยการพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบของกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องมือให้ผู้ต้องขัง มีพื้นที่ในการสร้างอิสรภาพจากภายใน แม้ร่างกายจะถูกจองจำ กระวนกระวาย เครียด ทุกกาย ทุกใจ แต่บุคคลก็ยังสามารถดูแลตัวเอง เห็นคุณค่าของการมีสุขภาพที่ดีทั้งกาย มีสมาธิ ไม่ปล่อยตัวเองไปตามยถากรรม เรือนจำหลายแห่งในประเทศไทย ได้เริ่มฝึกโยคะให้กับผู้ต้องขังหญิงอย่างต่อเนื่อง สสส.ร่วมกับกรมราชทัณฑ์ได้สนับสนุนให้มีการสอนผู้ต้องขังฝึกโยคะในหลายเรือนจำ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ผู้ต้องขังมีสุขภาพที่ดี ทั้งทางร่างกายและจิตใจแล้ว เรือนจำหลายแห่งเช่น เรือนจำกลางอุดรธานี เรือนจำกลางราชบุรี เรือนจำกลางอุบลราชธานี มีผู้ฝึกที่มีความสามารถสูง เล่นโยคะในระดับก้าวหน้า สามารถแสดงโยคะในเวทีสาธารณะ จนได้รับคำชื่นชมจากสังคม และได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนอย่างมาก
อาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.นภากร อาวานนท์นะครับท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรวรรณ รัตโนไทยนะครับได้
เรือนจำอำเภอกันทรลักษ์เป็นเรือนจำแห่งแรกที่ริเริ่มให้ผู้ต้องขังชายมีโอกาสฝึกโยคะอย่างเป็นระบบ เริ่มจากการเปิดให้ผู้ต้องขังชายที่สนใจลงชื่อสมัคร จัดให้มีวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอินเดีย และวิทยากรของโครงการเรือนจำสุขภาวะ เป็นผู้ดูแลการฝึก นอกจากนี้ยังมีผู้ต้องขังหญิงซึ่งได้รับการฝึกให้เป็นครูโยคะ จากเรือนจำกลางอุดรธานีมาช่วยฝึกฝนดูแล โดยมีผู้บังคับแดนและเจ้าหน้าที่เรือนจำเป็นผู้ควบคุมดูแลการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิด
การที่ผู้ต้องขังได้มีโอกาสเข้ามาฝึกโยคะ เราจะเห็นได้ว่าเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ
โยคะเปลี่ยนชีวิตผม ไปในทางที่ดีขึ้นครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องของร่างกาย เรื่องของสุขภาพครับ สิ่งที่สองก็คือเรื่องของจิตใจครับ เสื่อผืนเล็กๆนี่ทำให้ผมมีอิสระ มันไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรมาบีบบังคับครับ
จากวันแรกกับวันเนี้ยแววตาเข้าไปคนละอย่างเลย จากคนที่บางคนเนี่ยดูต่อต้านแล้วก็เล่นไม่ได้ แต่วันนี้เขากลับสปินตัวหรือเหมือนกับว่าตัวเขาเบาขึ้น แล้วก็พูดอะไรเนี่ยเขาจะฟังแล้วก็ทำทันทีความเป็นมิตรในวันแรกกับวันนี้จะต่างกัน
ส่วนใหญ่เลยนะครับผู้ต้องขังที่ผ่านการฝึกอบรมโยคะนี้จะไม่ทำผิดวินัยเลย เราเชื่อมั่นว่านะครับคนที่ผ่านการฝึกอบรมโยคะแล้วนี่นะน่าจะไม่มีการกระทำผิดซ้ำ นะครับภายหลังการพ้นโทษนะครับ
การฝึกโยคะอย่างจริงจัง ทำให้ผู้ต้องขังไม่เพียงแต่ได้ออกจากพื้นที่และเวลาที่ถูกกำหนดไว้อย่างตายตัว แต่ยังเปิดพื้นที่ให้ผู้ต้องขังได้ทำกิจกรรมที่เป็นการเลือกของตนเอง ทุกคน เข้ามาฝึกโดยสมัครใจ ผู้เข้ารับการฝึกโยคะรู้สึกว่ามีสุขภาพดีขึ้น ร่างกายแข็งแรง กล้ามเนื้อยืดหยุ่น ตอนกลางคืน นอนหลับสบาย เมื่อมีความเครียดก็สามารถรวบรวมสมาธิและกำหนดลมหายใจ เพื่อช่วยให้ผ่อนคลายได้มากขึ้น การฝึกโยคะ ช่วยให้ผู้ต้องขังตระหนักว่า เราคือมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่สิ่งของอันไร้ค่า การตระหนักรู้ภายในตน ทำให้บุคคลได้สัมผัสถึงพลังของการควบคุมตัวเอง การทำจิตให้นิ่ง และความสงบแห่งจิตของตัวเอง การถูกจำคุก คือการสูญเสียอิสรภาพทางกาย แต่ไม่ได้เป็นการสูญเสียคุณค่าของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ ต้องการพื้นที่สำหรับการตัดสินใจ การใช้เหตุผล และมีความเป็นส่วนตัวบ้าง มนุษย์ ต้องการการอยู่ร่วมกันกับคนรอบข้างด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ เรือนจำอำเภอกันทรลักษ์คือตัวอย่างของการดำเนินการ ให้เรือนจำก้าวพ้นการเป็นพื้นที่ของการลงโทษ ไปสู่การเป็นพื้นที่ของการฟื้นฟู ความร่วมมือร่วมใจและเสียสละ การทำงานของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เรือนจำมีความสำคัญยิ่ง ในการดำเนินการเพื่อฟื้นฟูและช่วยให้ผู้ต้องขังมีพลังกาย พลังใจ และพลังความคิด พร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีคุณภาพเมื่อพ้นโทษ